สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ ก็เข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วเนาะ บรรดาว่านที่เขานอนสงบนิ่งอยู่ในช่วง หน้าหนาวหรือว่าหน้าแล้งก็จะเริ่มแย่งกัน เกิดเต็มไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คงไม่พ้นการพาดู ว่าน ไปเรื่อยๆ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ยังไงก็ติดตามกันไปก่อน ก็จะพยายามสรรหาว่านแล้วก็อีกอย่างแต่ละ ช่วงแต่ละจังหวะของว่านเนี่ย บางทีเขาเกิดดอกขึ้นมาเราก็ต้องรีบถ่าย เพราะว่าโอกาส ที่ว่านหรือต้นไม้อื่นๆจะเกิดดอกมันไม่ได้เกิดทุกปี บางปีที่สภาพดินฟ้าอากาศไม่เหมาะสม หัวว่านยังไม่แก่พอเนี่ย เขาก็ไม่มีดอกให้เราเห็น เพราะฉะนั้นพอมีดอกเราก็ รีบเก็บข้อมูลเอาไว้นะคะ อย่างน้อยก็เอามาแลกเปลี่ยนหรือว่าเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่านวันนี้ที่จะพูดถึงนะคะ เป็นกลุ่มกระเจียว ซึ่งมีความสวยงามแล้วก็ เราคิดว่าเป็นว่านที่น่าจะพบได้ทุกป่าของเมืองไทย แต่เราก็จะบอกก่อนนิดนึงนะคะว่า กลุ่มเนี้ย อาจจะ ไม่ได้ถึงกับฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ณที่ มีเล่นหากันตอนนี้ก็จะเรียกตัวนี้ในชื่อนี้นะคะ ทีนี้เราจะดูกับตำราคุณลักษณะ ว่านและวิธีปลูกว่านของอาจารย์เลื่อน ซึ่ง ซึ่งจริงๆบรรยายเอาไว้เหมือนกับของอาจารย์ชั้นหาวิธีแหละ แต่พอดีหนังสือเล่มนี้เปิดง่ายกว่า เป็นว่านที่มีชื่อว่าเทพค่ะ ว่านที่มีชื่อว่าเทพนั้นจะมีอยู่สองตัว หนึ่งคือเทพรำจวน แล้วก็สองคือเทพรำลึก และตอนหลังก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง หรืออาจจะหลายตัวกันนั้น อย่างเช่น เทพรำจวนแล้วเนาะ เทพรำลึก แล้วก็มีเทพลำพึง นะคะ เทพลำพึงเนี่ย จะใช้เรียก เอ่อ ดอกกระเจียวที่เขาลักษณะเหมือนบันไดเวียนนะคะ คือดอกจะไม่ได้ขึ้นตรงๆแบบนี้ จะขึ้นแบบบันไดเวียนที่เราจะไปเห็นเยอะมากอยู่ที่เขาแผงม้าที่วังน้ำเขียว ไม่รู้ที่อื่นจะมีไหม เหมือนเราเคยพูดถึงด้วย แต่ด้วยความที่ยังไม่อยู่ในตำรา เก่าๆ จะเป็นตำราเริ่มจะเป็นตำรารุ่นใหม่แล้ว ก็เลย อาจจะยังไม่ได้พูดถึงนะคะ วันนี้ก็เลยจะขอมาพูดถึงว่านกลุ่มพวกเทพที่มีปรากฏอยู่ในตำราเก่าก่อนว่าเขาบรรยายเอาไว้ว่าอย่างไรบ้าง เรามาดูคำบรรยายของว่านเทพรำจวนก่อนนะคะ ลักษณะต้นเหมือนต้นขมิ้นแต่เล็กกว่า คือพวกกลุ่มกระเจียวอะค่ะ เขาก็มีลักษณะเหมือนต้นขมิ้นนั่นแหละ เพียงแต่เขาอะจะมีขนาดเล็กกว่า หัวคล้ายหัวแห้วหมู อันนี้ขออนุญาตไม่ถอนนะคะ เสียดาย ก็ให้นึกภาพแล้วกันว่าหัวแห้วหมูก็หัวแห้วหมูก็คือเป็นหัวหัวที่สะสมอาหารหัวเล็กๆ แต่ว่ามีรากเลื้อยไปมาเหมือนรากหญ้าคา เนื้อในสีเนื้อในหัวเป็นสีขาวนวล ใบเหมือนใบว่านเพชรน้อย ถ้าว่าใบเหมือนใบใบว่านเพชรน้อยนะคะ เขาจะเล็กกว่านี้ ไม่อยากบอกเลยว่าเผลอถอนไปต้นหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นอะไรใบเล็กๆอ่ะแบบใช่เลยอ่ะ <laughs> หรือใบขมิ้นธรรมดาแต่เล็กนะคะ ก็คือใบเขาจะมีลักษณะเล็กๆอะแหละ ถ้าเป็นว่านเทพลำเทพลำจวนเนาะ ประโยชน์ของว่านเทพลำจวนนะคะ อันนี้ไม่ได้บอกลักษณะของของดอกเนาะ ประโยชน์ใช้ในทางเมตตามหานิยม เป็นว่านที่นิยมในทางชู้สาว โดยเอาหัวบดผสมกับสีผึ้งทาปาก แล้วเสกด้วยมะอาอุ สัพพัสสะ ถปูชิตา สัพพโก ตวิสังติ เอหิมะมะ อิทะเจติโส ธัมหัง พัญจะหาหิ ถามะสา ไว้สำหรับสีปากในเวลาพูดจากับสตรี เวลาเสกน้ำก็ลดด้วยนะโมพุทธายะสามจบนะคะ อันนั้นก็เป็นเทพลำจวน ซึ่งเราก็คงไม่มีให้ดู แต่ว่าถ้าเจอกลุ่มของเหมือนต้นขมิ้นแต่เล็กกว่า มีหัวคล้ายแห้วหมู แต่ก็มีรากเหมือนหญ้าคา สีสีเนื้อในหัวสีขาวนวล ใบเหมือนว่านเพชรน้อย เราก็อาจจะสงสัยไปทางนั้นได้ แต่ด้วยความที่ไม่ได้บรรยายถึงลักษณะของดอกมันก็อาจจะยากนิดนึง ทีนี้มาดูต้นนี้ที่ได้ชื่อว่าเทพรำลึกนะคะ ลักษณะหัวเล็กและยาวเลื้อยออกไปเหมือนรากหญ้าคา หัวเขาจะเล็กยาวนะคะ เลื้อยเหมือนรากหญ้าคา เนื้อในหัวเหมือนสีปูนแห้ง ต้นและใบเหมือนขมิ้นขาวปัดตลอด ดอกเหมือนดอกกระเจียว สีขาวสลับเขียว ก็คือเขาก็ฟันธงเอาแค่นี้แหละว่าดอกมีสีขาวสลับเขียวนะคะ แล้วก็จริงๆจะว่าบาปเนี่ย ดอกที่แท้จริงของเขาอ่ะ คือดอกม่วงที่โผล่มานี่นะคะ จริงๆอันนี้เป็นไอ้สีขาวสีเขียวเนี่ยจะเป็นดอกปลอม แต่ในเมื่อบรรยายเอาไว้เพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะ พอสันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นต้นนี้ตามที่เล่นหากันก็ได้นะคะ ประโยชน์ใช้สองทางนะคะ หนึ่งใช้ในทางคงกระพันชาตรี และอีกทางหนึ่งก็ใช้เป็นยอดมหาเสน่ห์ ปลูกเอาไว้ในบ้านใดเป็นมงคลแก่บ้าน ถ้าเอาหัวว่านนี้ติดตัวไปไหนๆด้วย สามารถใช้เป็นคงกระพันชาตรีได้ โดยกินหัวว่านก่อนกินให้เสกด้วยนะโมพุทธายะสามจบ ถ้าจะนำติดตัวไปหาลาภผล ให้เสกด้วยคาถานะชาลิติพุทธสังมิมะอะอุสามจบ ใช้ได้ในทางเจริญลาภผลนะคะ คาถานี้ก็เป็นคาถานะชาลิติก็เป็นคาถาพระศิวลีเนาะ ก็เลยเอามาผูกใช้เป็นคาถาของว่านตัวนี้ ใช้ในทางมหาลาภนะคะ สวดสามจบก็น่าสนใจเนาะ ส่วนการปลูกให้เสกน้ำด้วยนะโมพุทธายะสามจบแล้วจึงรดพอเปียกทั่วไปนะคะ วันนี้ก็เลยพามาให้ชมในกลุ่มของว่านที่คนโบราณเรียกนำหน้าด้วยคำว่าเทพนะคะ มีสองตัวคือเทพรำจวนกับเทพรำลึก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านในการที่จะอัปโหลดคลิปต่อๆไปในการที่จะพาชมว่านต่างๆนะคะ ในสวนที่กำลังเริ่มเบ่งบานไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดี